ครับผมก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หาส่องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมมือใหม่หาส่องนะครับ ก็วันนี้มีของดีนะครับมาให้พี่ๆนะครับของใหม่ก็น่าจะประมาณสามชิ้นนะครับ ก็ถ้าชิ้นท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ เดี๋ยวเริ่มไปที่องค์แรกนะครับ เป็นเต่าจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็เอามาจากคลิปที่แล้วทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่า คลิปที่แล้วผมยังไม่มีองค์ไหนปิดไปเลยนะครับ สงสัยพี่ๆไม่ถูกใจนะครับ ก็ขออนุญาตเอาของเก่ามาโชว์เยอะหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นแบบเต่าเก่านะ เนี่ยหลวงพ่อเงินนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ ทักมาสอบถาม ราคาได้นะครับ เปิดไว้ไม่แพง คลิปที่แล้วยังอยู่ครบทุกองค์เลยนะครับ คลิปที่แล้วผมลงไว้ไปก่อนสัมภาษณ์นะครับ ก็นี่กลับจากกทมแล้วนึกว่าพี่ๆจะทักมาปิดภาพผมกันนะเนี่ย แหมรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่ชื่นชอบไม่เป็นไรนะครับ ก็เข้ามารับชมนะก็ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ถ้า พี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับ ในพระเครื่องของผมก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ หรือจะแอดไลน์ก็สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย วันนี้ก็ก้นมีจานนะครับ ต่อมาเป็น พระปิดตานะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เม็ดนี้ก็ สวยงามนะครับ ดำๆเขียวๆเลยนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ของเรา นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ สายเมฆสิทธิ์นะ ต้องไม่พลาด เม็ดนี้ก็เปิดไว้ราคา เอาเปิดแบ่งปันแล้วกันนะครับ คลิปนี้เปิดไว้แบ่งปันนะครับ องค์นี้ก็เป็นวัดอนงเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตรงนี้ก็มีจานะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ของเก่าบ้างของใหม่บ้างนะครับ ถ้าพี่ๆเบื่อกันแล้วก็ <laughs> ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ช่วงนี้พระเก่าผมก็ค่อนข้างเยอะนะ ผมก็อยากจะเอามาระบายให้หมดนะครับ ในช่วงก่อนสิ้นปีนะ ผมก็อยากจะมีพระหน้าใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ชมกันนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ก็ สวยงามนะครับ หยดย้อยเลยนะครับ องค์นี้ จากคลิปที่แล้วนั่นแหละครับ ก็มาขออนุญาตไม่ส่องเยอะแล้วกันนะครับ นี่เผื่อท่านใดแบบเห็นแล้วนะครับ อยากจะข้ามไปองค์ต่อไปนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวส่องให้ไวๆนะครับ นี่ครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ากิ่งหรือเปล่านะครับ ก็ได้หลุดๆมานะครับ เนื้อหาเก่าดี นะ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลย เปิดไว้ไม่แพงนะครับองค์นี้ เปิดไว้ไม่แพงนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมนะคลิปนี้ผมไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรเลยเลยดีนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาองค์นี้เป็นหน้าปกก็แล้วกันนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดห้วยเขนนะครับ ก็ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลยนะ ต้องขออภัยเสียงรบกวนจริงๆนะ เสียง ข้างห้องข้างบ้านนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย เหรียญเก่านะครับ อยู่ใน เป็นเหรียญหล่ออยู่ในเลี่ยมกรอบนะครับ นะครับ มาต่อที่หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์วัดท่ามะไฟนะครับ อันนี้ ก็ไม่รู้เป็นพิมพ์แปลกหรือเปล่านะครับ เป็น อุ้มบาทนะครับ เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ สวยๆอีกหนึ่งองค์นะครับ ก้นมีจานครับองค์นี้ ก้นมีจาน ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะครับ ตามที่อยู่ที่ให้ติดต่อไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยม นะครับ มือรองหรือเปล่านะครับ องค์นี้ เนื้อหาเก่าใช้ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆจริงๆนะครับ ถ้าลงพระเก่าๆพี่ๆอาจจะเบื่อกันได้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะหรือท่านใดแบบ จะเหมายกชุดนี่บอกว่าเอาไปเปลี่ยนหน้าพระซะ <laughs> ได้เลยนะครับ ผมให้เหมาเลยนะครับ นี่ก็หลวงพ่อสุขอยู่ใน เขาเรียกว่าจับอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย เปิดไว้ไม่แพงนะครับท่านใดชื่นชอบต่อรองได้นะครับ ต่อมาเป็น หลวงปู่สุขเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับ ข้างหลังมีจาน รู้สึกว่าองค์นี้ที่ผมเคยได้มาก็จะเป็นแบบว่า มันจะ ขนาดใหญ่นะครับ เกือบเท่าแบบว่าระฆังหลังคอเลย นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ เก่าๆเลย ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับเป็น ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเป็นพวกกรุเนื้อชินอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มันเป็นซุ้มเป็นอะไรอีกแล้วนะครับเนี่ย ก็ของเก่านะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะ นี่คู่กับคลิปนู้นเลยนะครับ นี่ก็ยังอยู่นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ของเก่าๆ ทักมาได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมและชื่นชอบนะครับ ในพระเครื่อง ของผมโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ หรือจะแอดไลน์ผมมาก็ได้นะครับ ตาม คิว อาร์ Code ที่ผมให้ไปนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ